เรื่องเอ่อเรื่องต่างๆอะ่ะที่มีคนถามเกี่ยวกับพยาเพชรพัฒเนี่ยก็คือถามว่าทำไมทำไมศารทำไมศารไหว้เพชรพัฒที่วัดว่าเอนถึงล้มคือ เท่าที่ท่านสื่อมาคุยทางความฝันเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอเลยท่านบอกว่าท่านทะเลาะกับเมียคนหนึ่งเพราะว่าตัวท่านเพชรเนี่ยมีเมียหลายคนท่านบอกว่าท่านทะเลาะกับเมียคนหนึ่งทะเลาะกันรุนแรงท่านก็เลยถีบล้มนี่คือที่ฝันเห็นนะแต่เรื่องจริงก็คือมันเก่า เก่าในที่เนี้ยมันไม่มันไม่ได้ว่าเก่าถึงสิบปีเลยนะเพราะว่าสาเนี้ยสร้างมาสาลนี้สร้างมายังยังไม่ถึงสิบปีนะยังไม่ถึงสิบปีอะรู้สึกห้าเจ็ดป่ะสองห้าห้าเจ็ดอะเออน่าจะสร้างประมาณปีสองห้าห้าเจ็ดได้อะมันมันยังไม่ถึงสิบปีทิแล้วก็อ่า โมเมนตัมมันไม่สมดุลมั้งก็คือว่าโครงสร้างมันไม่สมดุลน่ะแล้วก็ฐานน่ะมันเป็นสนิมใต้ฐานน่ะใต้ฐานมันเป็นสนิมแล้วก็โครงสร้างอ่ะมันไม่สมดุลไม่สมดุลในที่นี้ก็คือว่าถามว่าโครงสร้างอะไรสมดุลโครงสร้างโครงสร้างที่สมดุลก็คือว่าเออน้ำหนักอ่ะมันจะสมดุลทุกด้านอ่ะโครงสร้างที่น้ำหนักสมดุลทุกด้านก็พวกเออพีระมิด สี่เหลี่ยมตึกทรงสี่เหลี่ยมอะไรประมาณเนี้ยมันจะสมดุลกว่าอันนี้คือโครงสร้างมันไม่สมดุลไงมันก็เลยหล้มความประกอบกับว่า,วาคือเรื่องท่านเพชรเนี่ยเอ๋พูดไปเยอะแล้วเราพูดจนเราเบื่อจนเราพูดเอ๋พูดเรื่องท่านเพชรไปเยอะแล้วว่าเนี่ยเรื่องจริงมันเป็นแบบนี้ประวัติประวัติก้าวนาคาธิบดีในขเขมรนะมี สิ่งที่หลวงพ่อดามันพูดอะ่ะมันไม่ตรงกับที่นักเขียนสิ่งที่น้องไนพูดอะ่ะมันตรงกับนักเขียนน้องไนนิรามิตเทวาจุติอะ่ะพูดตรงกับนักเขียนแต่ไม่ได้พูดตรงกับต้นฉบับต้นฉบับประวัติก้าวนาคาธิบดีอะ่ะมันมีในขเมเนและสิ่งที่หลวงปู่ดามันพูดมันไม่ได้ขัดแย้งกับทางอินเดีย คนแรกที่เปิดตำนานพญาอนันตนาคลาดเป็นหน้าคขาวคือหลวงปู่ดามันเมื่อ20ปีที่แล้วอ่ะพระรูปแรกที่พูดว่าพญาอนันตนาคราชเป็นพญานาคสีขาวคือหลวงปู่ดามันซึ่งตอนนั้นคนฮือฮากันมากเพราะว่าคนไทยมีความเชื่อว่าพญาอนันตนาคลาชเป็นนาคทองเมื่อ20ปี เมื่อ20ประมาณ20ปีที่แล้วเอาเอ๋ใช้คําว่า20เมื่อ20ปีที่แล้วหลวงปู่ดามันเป็นพระรูปแรกที่บอกว่าพระยาอานันตนาคราชกับลูกชายอ่ะก็คืออนันตะกับเพชรชรพัฒน์เนี่ยเป็นหน้าขาวคนแรกเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้น่ะคนจะคิดว่าก่อนหน้านั้นน่ะซึ่งเราเกิดทันอ่ะก็คือว่าเมื่อ20กว่าปีที่แล้วเนี่ยคือเอ๋เคยได้คุยกับหลวงปู่ดามัน3ครั้ง โทรคุยไม่เคยเจอตัวจริงอะแต่โทรคุยท่านเป็นคนคุยเก่งและท่านะพูดไทยไม่ชัดท่านพูดภาษาไทยลิ้นกระดกสามชั้นอะเป็นลักษณะเหมือนแบบพูดเหมือนคเมนสิ่งที่หลวงปู่ดามันพูดอะมันไปตรงกับทางอินเดียซึ่งเอมาศึกษาทีหลังเพราะตอนนั้นเราสงสัยมากเลยว่าทำไมลูกศิษย์ของหลวงปู่ดามันทุกคนอะถึงมาพูดว่าอนันตะเป็นหน้าขาวตรงเนี้ยเราสงสัย ซึ่งเอ๋อเคยคุยก่อนหน้านั้นน่ะเอ๋อเคยคุยกับหลวงปู่ดามันครั้งแรกคุยกันเรื่องตะกุดที่หลวงปู่ขายครั้งที่สองคุยกันเรื่องพญาอ,อนันตนาคราชครั้งที่สามเนี่ยคุยกันเรื่องท่านเพชรเพราะว่าคือตอนนั้นเราจะไปไหวจะไปไหวหลวงปู่เนี่ยแหละเพราะเอ๋อเชื่อว่าพารูปนี้เป็นโสดาบันและอยากจะไปขอหวยท่านเพชรแต่หลวงปู่ดามันบอกว่าท่านเพชรน่ะเขามีวิมานของท่าน ท่านไม่ได้สิงสถิตยอยู่ที่วัดว่าเอนท่านมีหุยมานของท่านท่านอยู่กับบรรดาลูกๆมีเมียนั่นคือครั้งสุดท้ายที่คุยกับหลวงปู่แล้วประมาณต้นปีต้นปี2,550หลวงปู่กลับไปทุดงอยู่ที่ขำเรนตามเดิมเพราะว่าปกติหลวงปู่ก็อยู่ที่ขำเรม,มาตลอดท่านเพชรเนี่ยไปหาท่านเพชรเนี่ยไปหาหลวงปู่ดามันะปี2,543 สองห้าสี่สามหลวงปู่ดามันมามลานะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ช่วงระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่2,500ตั้งแต่2,543จนถึงปี2,554หลวงปู่เนี่ยอยู่ที่ขมรตลอดเลยท่านมาอยู่ไทยก็แค่แป๊บเดียวแล้วไม่ได้อยู่ยาวนะอยู่แบบไปไป,ไปกับกับท่านมาไทยครั้งแรกนะท่านมาเซอร์เวยสถานที่ปี2,545แล้วก็มาคุยกับผู้หญิงที่ชื่อโหนกแล้วโหนกเนี่ย เขาอะโทรมาคุยกับเอเรื่องหลวงปู่ดามันซึ่งเองงมากแต่ว่าโหนกเชื่อว่าพระรูปเนี้ยเป็นโสดาบันทีเนี้ยเอก็เลยได้เบอร์ได้เบอร์หลวงปู่ดามันมาตั้งแต่ปี2545จนมาปี2548-49เนี่ยความที่ท่านมีบารมีอนนักศึกษามกรุงเทพในปี2548นักศึกษาปี3มอกรุงเทพที่เรียนทางด้านมันติมีเดียคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ทำเว็บสุวรรณนาคาให้ทีเนี้ยประวัติก้าวนาคาที่มีการเผยแพร่สมัยนั้นมันไม่ตรงกับตอนนี้ยัสมันคันตะดําแสนนาาเขมนหมดสุวรรณนาคาเทพนครคือยัสมันคาว่าสุวรรณนาคาเทพนครมาจากตัวยัสมันเพราะว่ายัสมันเนี่ยเป็นนาาเมนถือว่าใหญ่สุดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ สิ่งที่น้องไนพูดอ่ะมันตรงกับน,นักเขียนแต่มันไม่ได้ตรงกับความจริงในประเทศขเขมรมีสารยัสมันสารคันตะสารดำแสนพญาดำแสนศิริจันทาพญานาคเขาไม่ได้ชื่อเล็กนักเขียนมันมะโนเข้าใจคำว่ามโมมโมไหมท่านดำแสนน่ะเขาไม่ได้ชื่อเล่นชื่อเล็กไม่ได้เป็นเพื่อนกับท่านเพชร ยศมันคันตะดำแสนเนี่ยพวกเดียวกันเคยเกิดเป็นลูกเป็นหลานเคยเกิดเป็นลูกเป็นพ่อกันเคยเกิดเป็นพี่เป็นน้องกันสามคนนี้เขาสนิทกันนาคาธิบดีอ่ะทางอินเดียที่มีชื่อเสียงอ่ะแล้วเป็นพี่น้องกันก็คือสาลีวหานสาลีวัดจันทคุป3ามคนนี้เป็นพี่น้องกันสาลีวหานคือชื่อจริงของเพชรพัฒสาลีสาลีวหาน ก็คือเพชรชลพัฒน์สาลีวหานสาลีวัดจันทคุบจันทคุบนาคราชที่เป็นพาหนาทางน้ําของพระพิคเนธสามคนนี้เป็นพี่น้องต่างแม่กันสาลีวหานเป็นบุตรพระนางอุสาสาลีวัดเป็นบุตรพระนางอมินีจันทคุบนาคราชพาหนาของพระพิคเนธเป็นบุตรสพระสนมเอกนากรักษมีเป็นพญานาคที่ชื่อลักษมีจันทคุปเนี่ยเกิดทีหลังค่ะเป็นน้องเล็ก คนที่ควรจะเรียกว่าน้องเล็กอะ่ะคือจันทคุปนาคราชปางโพชงอะ่ะปางโพชงเป็นปางที่พัพพิคเนตอยู่บนหลังพญานาคสีฟ้าน้ำทะเลแห่งอันดามันพญานาคสีฟ้าน้ำทะเลที่เป็นน้องท่านเพชรนะ่ะคือจันทคุปจันทคุปก็มีชายาหลายคนสารีวหารสารีวัตร เกิดก่อนนานด้วยคือคนละรุ่นกันเลยอะคนละคนละยุคสาลีวหานสาลีวัดอนันพญาอนันตะท่านก็มีลูกมีเมียเยอะนะแต่ที่ท่านมีสนมพญาอานันตนาคราชท่านมีพระชายาท่านมีสนมท่านมีแต่ว่าเราไม่ได้เยอะอย่างท่านสาลีวหานเนี่ยเพชรพัฒก็มีสนมประมาณสามสิบคนนะท่านมี สารีวานห,หรือพญาเพชรรพัฒนาคราชมีพระชายาห้าคนอัครเทวีที่ได้รับการแต่งตั้งมีห้าคนกาลยาวตีเมยาวตีมาลินีชายะวิชายะเรื่องท่านเพชรนะเอจะบอกให้นะท่านน่ะไม่เหมือนนาาไทยไม่เหมือนน้าขมรนะท่านเพชรไม่ชอบการพน,นัน ท่านเพชรเป็นเซียนหมากล้อมโก้ท่านเป็นคนที่ชอบเล่นหมากลุกชอบเล่นหมากล้อมโก้แต่เรื่องการพนันเรื่องหวยเนี่ยท่านด่าหลายรอบท่านด่าเอเรื่องหวยอะเกินสิบรอบอะท่านด่าเอเรื่องหวยอะเกินสิบรอบท่านบอกว่าขาดทุนโง่ขาดทุนท่านอยากให้เลิกเล่นท่านบ่นอยู่หลายรอบบอกว่าถ้าเจ้าไม่ฟังข้าจะไม่ยุง่งแล้วนู่นนี่นั่นพญานาคไม่ได้ชอบหวยทุกคน พญานาคไม่ได้ชอบการพนันทุกคนท่านเพชรไม่ชอบคนเล่นการพนันไม่ชอบคนเล่นหวยท่านเพชรไม่ชอบคนเล่นการพนันท่านไม่ชอบคนเล่นหวยบอกได้เลยแต่ท่านไม่คนชอบเล่นหมากลุกหมากล้อมโก้เนี่ยท่านชอบเพราะเอ๋เคยทําคลิปพูดเรื่องนี้นานแล้วส่วนข้อมูลที่น้องในพูดอ่ะมันตรงกับน,นักเขียนจริงๆแล้วนักเขียนคนเนี้ก็ เอาเป็นว่าไปหาข้อมูลกันเองแล้วกันเพราะคนที่รู้เรื่องเขาก็เยอะที่แน่ๆที่แน่ๆน,นะใครอยากขุดคุยตามล่าหาความจริงมึงแน่จริงมึงไปขเขมรเลยกูเนี่ยรู้จักกับพระที่เคยไปขเขมรมาเขาบอกที่นู่นมีสารยาสมันไม่ต้องมาขุดคุยกูกูเป็นแค่คนธรรมดา กูไม่ได้ตั้งตัวขึ้นเป็นาศาสดาหรือผู้นําทางจิตวิญญาณไม่ต้องมาขุดคุยกูในอดีตเนี่ยก็เคยทะเลาะก,กับชาวบ้านทําความดีก็เยอะทําความดีก็เยอะทําเรื่องไม่ดีก็มีไปด่ากับชาวบ้านก็มีแต่กูอ่ะไม่ได้ไปทําให้ใครเดือดร้อนกูไม่ได้เป็นผู้นําศาสดากูไม่ได้เป็นเจ้าลัทธิกูเป็นแค่คนธรรมดากูไม่ได้ไปทําให้ใครเดือดร้อนอย่าขุดคุยอ่ะมึงไปคขมไมนขุดคุยประวัติก้าวนาคาธิบดีในคขมรมน ไม่ต้องมาสารแนด่าก,กูใครที่ด่าก,กูกูแช่งนะให้แม่งทํามาหาแดกไม่เจริญใครที่ด่ากูใครที่คิดร้ายกูใครที่มาทําให้กูเดือดร้อนเนี่ยกูแช่งหมดจาเอาไว้อยากขุดคุยมึงแน่จริงมึงไปคอมเมนกูเนี่ยไปสื่อาหมดแล้วที่คอมเมนเนี่ยมีสารยาสมันคันตะดําแสนรู้ไว้ด้วยพูดแค่นี้แหละกูสมเพศเวทนากูถึงมาพูดสิ่งที่น้องไหนพูดมาตรงกับที่นักเขียน แล้วเป็นนักเขียนที่เจอพระด่าด้วยคนปกติไม่มีพระมาด่าหรอกเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งกับพระให้ไปดูอ่ะถ้าใครยังหลงผิดนับถือนะมึงโง่อเองอี่ดอกกูบอกขนาดเนี้ยมึงยังมึงยังคิดว่าตัวเองฉลาดถ้ามึงฉลาดมึงไม่โดนหลอกหรอกประวัติก้าวนาคาที่ปดีอ่ะในขมรมี ต้นฉบับเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะกูก็มีหลักฐานยาสมันคันตาดําดำแสนเป็นหน้าคขมรหมดท่านไม่ได้ชื่อเล็กพญาเพชรพลััท์ไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นเพื่อนกับพญาดำแสนเลยพญาดำแสนไม่ได้เป็นพญานาคภาคใต้ทะเลอันดามันท่านเป็นพญานาคขมรที่ขมรมันก็มีหลักฐานอยากขุดคุยมึงไปขมรแล้วมาขุดคุยกูหลอกกูก็คนธรรมดานี่แหละยี่ดอกเพราะว่าเราพูเื่่อน้กกกกูููหหยยแลวว็ไมถ ท่านเพชรน่ะเขาบอกเขาอะมาเข้าฝันบอกกูต้องมาลุกกี่รอบแล้วให้เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นกูอะไปไหว้ขอไอ้ไข่ไปไหว้ขอกุมารทองไปไหว้ขอสารนู้นสารนี้แลไม่เคยถูกเลยให้ถูกแค่สองพันสี่พันหกพันแปดพันแค่เนี้ยให้ถูกแค่งวันเล็กๆอะไม่เคยถูกรวันใหญ่ๆเลยพอกันทีถ้าใครอยากรู้ความจริงอะไม่ต้องมาขุดที่กูหรอกกูเ,เป็นคนธรรมดา เคยทําทั้งความดีความชั่วกูไม่ได้เป็นเจ้าลทัทธิไม่ได้เป็นผู้นําศาสนากูไม่ได้มีความสําคัญกูเป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้มีความสําคัญไม่ได้ไปทําให้ใครเดือดรอ้อนอยากขุดคุยอยากรู้ความจริงกูไปขเขมรเลยว่ากูอ่ะพูดจริงไหมถ้ากูพูดไม่จริงให้กูตายในสองวันเลยที่ขเขมรน่ะมีสารยาสมันคันตาดําแสนสิ่งที่น้องไนพูดอ่ะมันตรงกับที่นักเขียนพูดและนักเขียนคนนี้มันโดนพระด่ามาแล้วรู้เอาไว้ด้วย พูดแค่นี้แหละ